เอาหันดูดมาแล้ว เออ หันดูดเลย
คือไถไปทำนานี่สบายขนาด นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ใช้ไอ้วิทยุควบคุมรถไถไถนาอย่างเดียว <laughs> เขาท่าเนี่ย
ไม่สนใจเลยนะ แต่มันคันอ่ะ มันเชื่อมลงเท้าหน่อย
ง่วงนอนละปล่อยให้นอนเลยลูก
เดี๋ยวมันนั่งเฉยๆมันเหนื่อย ทำแล้วก็ทำไมแม่ไม่รู้มันนอนอ่ะ ถ้ามันมืดเดี๋ยวมันนอนถ้าสว่างนี้มันไม่นอน แต่มันนั่งนั่งพักอ่ะแต่ เหนื่อยอ่ะ มันเอาบีกออกมันก็คันคันบีกอ่ะ แต่มัน เหนื่อยเยอะ
สวัสดีครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องคนอ่านข่าวของเราเอาไว้ด้วยนะครับ
มันใกล้จะลุกขึ้น
ซินแสเข่งและบิ๊กตู่บวงสรวงศาลหลักเมืองจะร่มเย็นชี้สวดมนต์ไล่โควิด-19 ให้มีสติอดทน วันที่ 20 ธันวาคม นายชาวทัศน์ไทยทองหรือซินแส